โครงงานคุณธรรมแกนนำเด็กธรรมน้อมนำคำพ่อ มีการปฏิบัติงานภายใต้ชุดกิจกรรมที่มีชื่อว่า สวดมนต์พร้อมร้อง ทำนองสารพันยะ ซึ่งมีกิจกรรมย่อยถึง เจ็ด กิจกรรมดังต่อไปนี้
หนึ่ง กิจกรรมลานธรรมบ้านต้นไม้ เป็นกิจกรรมที่มัคนายกน้อย ร่วมกันสร้างบ้านต้นไม้ให้เป็นสถานที่ในการสวดมนต์ รวมไปถึงการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาต่างๆ
ได้โดยพระองค์เอง พุทธัง
สอง กิจกรรมเสริมสายใยไปรษณีย์บุญ เป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนได้เข้ามาร่วมส่งสารความดีด้วยการแสดงความคิดเห็นในหัวข้อที่ว่าเยาวชนยุคใหม่ร่วมใจทำดีถวายพ่อหลวง พร้อมลงภาพประกอบ และคุณครูกล่าวคำชมเชยเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ
สาม กิจกรรมหนุนนำทำความดีพี่กับน้อง เป็นกิจกรรมที่มัคนายกน้อยจะบำเพ็ญประโยชน์ภายในโรงเรียน เพื่อเป็นการส่งเสริมค่านิยมการมีจิตสาธารณะให้กับนักเรียน
สี่ กิจกรรมป้องปากร้อง ทำนองธรรม เป็นกิจกรรมที่มัคนายกน้อย พานักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา ถึงมัธยมศึกษาตอนต้น มาสวดมนต์และฝึกสมาธิ
ดิฉันเด็กหญิงขวัญจิราบุญรัตน์ขออนุญาตทำหน้าที่พิธีกรทางศาสนาวันนี้ บัดนี้พร้อมแล้วขอเชิญประธานในพิธี นายอำนวยธรรมรังสีขึ้นจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพค่ะ
สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า
ห้า กิจกรรมต้นไม้จำคำสอนพระ เป็นกิจกรรมที่แกนนำมัคนายกน้อย พานักเรียนทำศึกษาแผ่นป้ายพุทธนสุภาษิตที่ประดับไว้บริเวณต้นไม้ของโรงเรียน เพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้หลักธรรมคำสอนทางศาสนาค่ะ
หก กิจกรรมทานมังสะสมบุญ เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นให้นักเรียนระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ทานมังสวิรัติในวันพระเพื่อเป็นการฝึกให้นักเรียนไม่เบียดเบียนสัตว์
และ เจ็ด กิจกรรมตุนความรู้กับมัคนายกน้อย
จะมาเล่าเรื่องความกตัญญูของพระสุวรรณสาม เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ณ ทางใต้ของเมืองพาราณสี มีหมู่บ้านพราน สองหมู่บ้านก็จะให้แต่งงานกัน แต่ถ้าเป็นชายทั้งคู่หรือหญิงทั้งคู่ ก็จะให้เป็นเพื่อนรักกัน